สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ปลูกต้นไม้ช่วงนี้กำลังกลุ้มใจอยู่นะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะทำให้ต้นไม้ของเราเหี่ยวเฉาง่ายทรุดโทรมไปนะคะ โดยเฉพาะบอนสีนะคะ อาจจะมีการยุบตัวพักหัวกันบ้างนะคะ แต่มีเคล็ดลับมาฝากนะคะทำยังไงให้เขาสวยงามสดชื่น ตลอดทั้งวันตลอดทั้งปีแตกยอดแตกกอเหมือนเดิมเลยค่ะ คุณผู้ชมมีเคล็ดลับง่ายๆทำยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะเจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะคุณผู้ชมของแม่จิ๋มด่างด้วยนะคะ ด่างจากธรรมชาติค่ะหลายใบเลยนี่ค่ะ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวนะคะบอนสีแม่จิ๋มก็จะสวยงามสดชื่นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ แทงหลอดออกมาตลอดค่ะ เป็นพุ่มสวยนะคะ การปลูกต้นไม้มีเคล็ดลับนะคะคุณผู้ชมว่าทำยังไงเขาถึงจะสวยงามแบบนี้ไม่ว่าจะฤดูไหนนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะฤดูร้อน ใกล้จะมาแล้วแต่จริงๆมันก็ร้อนตั้งนานแล้วแหละนะคะทำยังไงให้ต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะสวยงามสดชื่นตลอดทั้งวันแล้วก็ฟอร์มใหญ่ๆแตกกอเป็นพุ่มสวยแบบนี้ตลอดเลยนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีครับผมชื่อตังตังครับ <laughs> ขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมสำหรับการรดน้ำค่ะจำเป็นมากๆเลยโดยเฉพาะอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะควรที่จะรดน้ำเช้าเย็นนะคะจะทำให้ต้นไม้ของเราฟื้นตัวตลอดนะคะไม่เหี่ยวเฉาง่ายนั่นเองเพราะว่าอากาศช่วงสายๆกลางวันจะร้อนมากๆนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นควรรดน้ำเช้าเย็นค่ะไม่ต้องกลัวว่ารากจะเน่านะคะทำได้เลยค่ะแม่จิ๋มก็จะรดช่วงเช้าไปแล้วนะคะต้นไม้ของเราก็จะสวยงามดูสดชื่นสีสันสวยแบบนี้เลยค่ะแล้วก็จะช่วยกระตุ้นการแทงหลอดใหม่ตลอดเรื่อยๆด้วยนะคะช่วงนี้ ถ้าเรารดน้ำช่วงเช้านะคะ ก็จะสดชื่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ สักประมาณ4โมง5โมงเย็นนะคะคุณผู้ชมก็รดอีกรอบหนึ่งนะคะ ตื่นเช้ามาต้นไม้ของเราก็จะสดชื่นค่ะ แล้วก็จะมีสูตรนะคะในการรดน้ำเติมสิ่งนี้ลงไปด้วยนะคะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงแล้วก็สดชื่นทั้งวันเลยจ้า มาดูกันค่ะเคล็ดลับง่ายๆสำหรับการดูแลบอนสีหรือว่าต้นไม้ทั่วไปนะคะ หน้าร้อนเวลาเรารดน้ำเนี่ยทำยังไงนะคะ ให้เขาสดชื่น ไม่เหี่ยวเฉาง่ายก็คือเพิ่มวิตามินให้เขานั่นเองนะคะ เวลาเราจะรดน้ำนะคุณผู้ชมมาเตรียมน้ำเลยสีบัวรดน้ำนะคะ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ จะเป็น10 ลิตร 20 ลิตรก็ได้นะคะ ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้ ก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะ ซึ่งทำให้พืชของเราแข็งแรงแล้วก็สดชื่นไม่เหี่ยวเฉาง่ายนั่นเอง ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใช้สปอนเซอร์ก็ได้นะคะ เขาจะมีเกลือแร่เนาะ ก็คือไปเสริมระบบราก กระตุ้นรากนั่นเองนะคะ ให้เขาสดชื่นเนาะ ไม่โทรมง่ายนั่นเองค่ะ เร่งการแตกยอดด้วยนะคะ 1 ฝาค่ะ คุณผู้ชมสามารถให้ได้ทุกวันนะคะ วันละ1ครั้งนะคะ ไม่ใช่ว่าเรารดน้ำเช้าเย็นแล้วใส่ทั้งเช้าเย็นเลย ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ คุณผู้ชม วันละ1ครั้ง วันละ1ฝาก็พอค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรด เท่านี้ก็เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราก็ไปรดบอนสีกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามารดต้นไม้กันเลยนะคะ คุณผู้ชมอันนี้เป็นตะละแม่กุสุมานะคะ ใบใหญ่สีสวยมากๆเลยนะคะ แต่เพราะหน้าร้อนนะคะ สีเขาก็จะซีดลงเห็นไหมคะ เหมือนหมองๆเนาะ นั่นคือความร้อนนั่นเองค่ะ คุณผู้ชม อีเหนานะคะ แต่ก็กอใหญ่ทุกต้นเลยค่ะ แม่จิ๋มก็ขยายออกมานะคะ เริ่มที่จะมีหน่อออกมาแล้วนะคะเนี่ย หน่อเยอะเลย เราก็รดด้วยสูตรนี้นะคะ เขาจะได้สดชื่นทั้งวันไม่เหี่ยวเฉาง่ายแล้วก็ไม่โทรมค่ะ
ปลาหมึกส่งมาแล้วเด้อแต่ไม่รู้จะถึงวันไหน ปลาหมึกแห้ง ไม่แดง มันเม็ดเล็กจังเลย มีผักชีไหม
เด็ดออกเม็ดเดียว ออกมาทั้งกิ่ง
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ พอเจออากาศร้อนๆค่ะ เขาก็จะแบบว่าเฉาๆนิดนึงนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้ค่ะได้เลยนะคะ หน้าร้อนค่ะได้กับพืชทุกชนิดนะคะ สหัสเดชะนะคะ ดูสิคะเนี่ย โดนความร้อนนะคะ ก็จะเฉาแบบนี้เลย เดี๋ยวหลังจากที่รดไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ต้นไม้ของเราเป็นยังไงกันบ้าง วิธีที่2นะคะ คุณผู้ชมควรหาตะข่ายนะคะ มากรองแสงแดดไม่ให้โดน 100% นะคะ ถ้าเราเลี้ยงกลางแจ้งแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใต้ร่มไม้นะคะนี่ กรองแสงนะคะ ช่วงหน้าร้อนประมาณ 50-60% นะคะ เราก็จะได้บอนสีเนาะนี่ สวยๆแบบนี้เลย เพราะว่าเขาจะไม่ได้โดนแดดจัดๆนะคะ ใบเขาก็จะไม่แห้งไม่กรอบไม่ไหม้นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เลี้ยงบอนสีช่วงหน้าร้อน ควรทำเป็นอย่างยิ่งค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ต้นไม้ของเราอาจไหม้ได้นะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนคุณผู้ชมควรให้ความสำคัญกับแสงแดดมากๆเลยนะคะ นอกจากการรดน้ำแล้วเนาะ ควรที่จะหาตาข่ายนะคะ ป้องกันแสงแดดอย่างที่แม่จิ๋มแนะนำไปนะคะ เพราะว่าจะมีผลนะคะ ถ้าเขาโดนแดดมากๆ ต้นไม้ของเราเหี่ยวเฉาง่ายมากๆนะคะ อาจถึงตายได้ ใบเขาก็จะกรอบจะแห้งค่ะ โทรมสุดๆเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับการดูแลบอนสีหน้าร้อนจ้า มาค่ะหลังจากที่รดไปได้สักแป๊บเดียวเองค่ะคุณผู้ชมมาดูนะคะ ว้าวคุณผู้ชมเห็นไหมคะสีสันนี้สดชื่นนะคะเหมือนต้นไม้ของเรานะคะเด้งขึ้นมาเลย ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะเห็นไหมคะเมื่อสักครู่นะคะเช้าเชียวนะคะพอได้วิตามินเนาะได้น้ำเห็นไหมคะคุณผู้ชมใบเขาดูสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ อีเหนาสีขาวนะคะ สีขาวเด่นชัดสะอาดตาค่ะ ไม่หมองแล้วนะคะ ง้าวกวนอูค่ะตอนนี้เริ่มโตมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย ต้นแข็งแรงเขาก็จะโตตอนแรกนะคะต้นเล็กนิดเดียวค่ะเลี้ยงนานอยู่หลายเดือนแต่พอเขาเริ่มที่จะแข็งแรงนะคะเขาจะโตเร็วมากๆต้นสูงเลยนะคะ สำหรับแม่จิ๋มนะคะนอกจากการทำสแลนนะคะตะข่าย ป้องกันแสงแดดไม่ให้โดน 100% แล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งแม่จิ๋มก็จะปลูกใต้ร่มไม้ค่ะ นี่ค่ะจะมี ต้นมะม่วงนะคะแล้วแม่จิ๋มก็จะปลูกไว้ ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ความเย็นนะคะแล้วก็แสงแดดส่องบ้างนิดหน่อย ก็จะช่วยให้ต้นไม้แม่จิ๋มเนาะ สวยงามค่ะไม่โดนแดดจัด อากาศก็จะร่มเย็นนะคะนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับ อีก เคล็ดลับหนึ่งนะคะที่แม่จิ๋มได้ทำนะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีสแลนนะคะก็ช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะ ก็วางไว้ในที่มีแดดส่องถึงรำไรแล้วก็ใต้ร่มไม้แบบนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆการดูแลบอนสีหรือว่าต้นไม้ต่างๆที่เรารักนะคะช่วงหน้าร้อนค่ะไม่ให้เหี่ยวเฉาง่ายสวยงามตลอดเลยค่ะ คุณผู้ชมก็นำวิธีนี้นะไปดูแลต้นไม้ของคุณผู้ชมได้เลยจ้า เป็นไงคะคุณผู้ชมสำหรับการดูแลต้นไม้ของเรานะคะ หน้าร้อนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมทำได้เนาะก็จะมีต้นไม้สวยๆไว้ชื่นชมแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนนะคะ อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ของเรานั่นเองค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ และวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปเลยนะคะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ